สวัสดีครับ สล่าเต๋ครับ ก็เร่งหื้อทุกคิวงานนะครับ นี่เป๋นคิวงานของเดือนมิถุนานี่นะครับ ก็เร่งนะครับ ทำสีนะครับ สำหรับลูกค้าตี้สั่งมานะครับ ก็จะมีตี้ในคิวนี่ก็ไก๋สุดก็สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ร้านปืนหลายๆ ร้านนะครับ ตี้สั่งมานะครับ ร้านปืนวังบูรพาก็สั่งมาหลายร้านนะครับ ก็พยายามเร่งนะครับ พยายามเก็บรายละเอียดหื้อเยอะที่สุดนะครับ ก็ทำงานถึงเมื่อคืนเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ทำสีอยู่นะครับ ทำสีเก็บรายละเอียดต่างๆ นะครับ เร่งจะส่งงานหื้อทุกท่านนะครับ ก็สนใจนะครับ ก็สั่งงานมาได้นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ TY18416 นะครับ สล่าเต๋ ยังพร้อมหื้อบริการงานท้ายทุกท่านนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องงานสล่าตวยนะครับ ก็งานท้ายตี้ทำอยู่นะครับ ก็จะมี 452 455 457 นะครับ เรมิงตัน 870 นะครับ แล้วก็ลูเกอร์ 10/22 นะครับ ลูเกอร์ 10/22 นี่เป๋นท้ายสั้นพับฐานนะครับ ก็ก่ำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำสีนะครับ ตอกลายเก็บรายละเอียดต่างๆ นะครับ ครับ สั่งงานนะครับ แอดมาได้นะครับ ถ้าโทรมานะครับ 0882516896 นะครับ ถ้าสล่าบ่ได้ฮับนะครับ สล่าจะโทรกลับทุกเบอร์นะครับ เพราะว่าเวลากลางวันก็ทำงานทางด้านส่วนรวมนะครับ ส่วนมากก็จะทำงานท้ายช่วงเมื่อคืนอย่างนี้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องงานสล่านะครับ ขอบคุณครับ